กับผมสวัสดีครับบ่าวสงกรานต์ครับมาพบมาพ้อกันนี่พี่น้องโอ้ บางช่วงแลงหั้นเฒ่าแก่นะครับบอกมาว่า สถานการณ์บ่ค่อยดีปานใดว่าซั้นบอกไอ้ แรงงานไทยที่อยู่ในแคมป์ผมนี่แหละบอกว่าอั่นสูพากันเข้าหลุมหลบภัยเด้อว่าซั้นว่า โอ้สถานการณ์บ่ดีปานใดครับพี่น้องทางภาคเหนือก็ดาย มันก็บ่รู้เนาะว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นในอนาคตเนาะก็บอกกัน แรงงานไทยเข้าหลุมหลบภัยว่าซั้นว่า <coughs> ก็ หอบผ้าห่มมานี่ล่ะพี่น้อง เออเข้าหลุมหลบภัยว่าซั้น ป้องกันไว้เนาะกันไว้ดีกว่าแก้ห่าเที่ยมันเกิดอิหยังขึ้นมาเราก็บ่รู้เนาะ เข้าที่ปลอดภัยไว้ก่อนว่าซั้นว่าอือ <coughs> ไงเตอ เตอ ยังไม่เข้าหลุมหลบภัยเต้
ยังยังยังแป๊บนึง
โอ้ยทำอะไรอยู่แล้ว
โอ้
อุ้ยเขาเข้าหลุมหลบภัยกันแล้ว ไม่เย่ ไงพี่ เข้าหลุมหลบภัยแล้ว
เข้าหลุมหลบภัยก่อนครับพี่น้องครับ
เป็นไงครับสถานการณ์ตอนนี้
สถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วง
ไม่ไม่สู้ดีเท่าไหร่
ไม่สู้ดีครับใช่ครับคือ
เราต้องเอาชีวิตเราก่อน
ต้องเฝ้าระวังกันวินาทีต่อวินาทีครับ
อ๋อ
ทุกคนครับ
อืมแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยสถานการณ์จะมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมพี่
ครับผม ไม่รู้เลยครับตอนนี้มืดแปดด้านครับทุกคน
อืม ไม่รู้อะไรเลย ก็ต้องเฝ้าระวังกันไว้ครับพี่น้อง ในเมื่อนายจ้างเราบอกมาเนาะว่าเออสู่พากันเข้าหลุมหลบภัยเด้อว่าซั่นว่า เขาก็ <coughs> เข้าเด้อ นี่ครับหลุมหลบภัย อันนี้ผมลงมาชั้นใต้แล้วเด้ครับเนี่ยชั้นใต้ นี่แหละไอ้ที่หลับที่นอนก็สิประมาณนี้แหละเราเข้าหลุมหลบภัยเนาะ ที่นอนก็สินอนอยู่นี่ล่ะ อืมฝั่งนี้ก็เป็นชั้นนอนนี่ใครเนี่ยนะครับใครเนี่ยว่า อยู่นี่มันมีแอร์อยู่มีอั่น เครื่องปรับอากาศให้ ใครเนี่ยนะครับ มีเครื่องปรับอากาศมีหยังให้แล้วก็มีเตียงมีชั้นมีชั้นนอน จั่งซี้ล่ะครับ ก็บ่รู้เนาะว่านั่นมันสิเกิดอิหยังขึ้น <coughs> ปลอดภัยไว้ดีที่สุดครับ <coughs> อืม แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับก็ใครเนี่ยมีห้องน้ำให้อืมถึงแม้ว่าสิมาอยู่ใต้หลุมหลบภัยเนาะ อืมเขาก็มีห้องน้ำให้ครับอืม มีห้องน้ำให้ใครอยู่ อืม ก็สิอยู่นี่ไป สักพักก่อนคืนนี้ เนื่องด้วยสถานการณ์มันบ่ดีปานใด ซึ่งเราบ่รู้นะครับเราบ่รู้ว่า มันสิเกิดอิหยังขึ้นน่ะนะเขาเขาก็บ่ได้บอกว่าเอ้ยกูสิโจมตีมึงตรงนี้เด้อเออกูสิกูสิเข้าช่องนี้เออกูสิไปหม้องนี้เออเขาก็บ่ได้บอกนะ พอดีนายจ้างเลาอั่นไคแหน่อยู่นายจ้างเลาก็ยังไอ้ดูแลลูกน้องอยู่เลาก็บอกว่าเออสถานการณ์มันยังบ่ทันได้ดีขึ้นมันยังประกาศศึกสงครามอยู่เออหม้องใดปลอดภัยสูก็เข้าไปหม้องปลอดภัยก่อนเออณตอนนี้เออนายจ้างเลาก็บอกให้เข้าหลุมหลบภัยไว้ก่อนเกิดห่าเที่ยมันโป้งป้างมา <laughs> มันมันบอกอิหยังบ่ถูกเลยครับมันมันบ่มีผู้ใดบอกได้เลยตอนนี้เออสถานการณ์อยู่ในประเทศอิสราเอลณตอนนี้เนาะอืม
ถนนพังหมดแล้วรถไถตำโอ้รถถังตำพังหมดแล้ว
นะ
ถนนเหรอพี่
เฮ้ยขี่สวนกันอยู่เนาะผมขี่ลงมา
สถานการณ์ครับ
ไปสิบกว่าคันเลยเนี่ย มันดูผิดปกติ
ไม่นอนยามพระมาบ่ได้พอ
ลงมาไทย
เอ้ามีพระบ่นี่น้องสาวเจ้าเป็นห่วงไงรู้จักรู้รู้รู้เปล่า
รู้แล้ว
เออน้องสาวเนี่ยทักมาบอกนะว่าเป็นห่วงพี่นะ
เออ
ไม่เห็นเป็นห่วงผมบ้างเลยอ่ะน้องสาวเจ้าอ่ะ
อายุหัน
แย่อยู่แล้วทำไมไม่เป็นห่วงค่อยบ้าง้อ่ะ
โอ คนเป็นพี่เป็นน้องก็ต้องห่วงกันบ้างสิ
ครับผม
เอ้าแล้วผมแล้วผมไม่เป็นห่วงบอ
อืมให้ห่วงตัวเองให้รอด
<laughs> เตรียมเป้เตรียมกระเป๋ามาเหรอครับอืมอยู่หลุมหลบไปตีติ๊กเพียงไหนสัมผัสเนี่ยพึ่งพึ่งพึ่งไม้ไหมนี่เนี่ยไหน
โทรหามันตัวอีน้ำหายเนี่ย
แน่
<laughs> เนี่ยจังเด้พึ่งไม้ไม่บอกเราความรู้สึกเนี่ยทางบ้านบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ
แม่นบ่ต้องเป็นห่วง
บ่ต้องเป็นห่วงยังอยู่อยู่
หาแล้ว
แม่นยัง
พูดแล้ว
มีชีวิตอยู่
เออยังมีชีวิตอยู่อืมน้องสาวเป็นห่วงบ่น้องสาวเป็นห่วง
บ่บ่
บ่บ่เป็นห่วงเลย
เป็นห่วงเก่าล่ะ
<laughs> เออบอกบอกเขาเนี่ยทางบ้านบ่ต้องเป็นห่วงเด้อยังอยู่อยู่
บ่ต้องเป็นห่วงดอก อยู่สบาย
ยังสบายดีอยู่ตอนนี้ยังบ่ได้มีหยังเขายังบ่ได้รบกัน
แม่นแต่อพยพอะล่ะ
อืมบ่ต้องเป็นห่วงนะครับเด้อคนที่บอกว่าดูแลไอ้ติ๊กนำน่ะบ่ต้องห่วงตอนนี้เราดูแลผม <laughs> บ่แม่นผมดูแลเรา <laughs> ให้เข้าใจ อ่าโอเคครับผมโอเคครับผมก็สิประมาณนี้แหละนะครับเนาะสำหรับสถานการณ์อยู่ทางภาคเหนือของประเทศอิสราเอลอยู่ติดเขตเลบานอนเลย <laughs> ผมบอกก่อนผมอยู่ติดเขตเลบานอนเออก็ได้มาเข้าหลุมหลบภัยนายจ้างบอกให้มาเออพวกผมก็ต้องมาธรรมดาเนาะครับเนาะอืมครับผมสำหรับคลิปนี้ผมสิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะถ้าเกิดว่ามีอิหยังเหตุการณ์อิหยังอัปเดตใหม่ๆนี่ผมก็สิผมก็สิลงให้นะ <laughs> เออเดี๋ยวผมก็สิลงให้เบิ่งว่ามันมีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นบ้างอิหยังประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมสิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับฝากเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องแรงงานไทยสุขทุกคนนะครับเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ